สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ อันนี้ก็ มาสรุปหวยฮานอยกันนะคะ ก็คือของวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละค่ะ เผื่อบางคนแบบ หาไม่เจอแล้วทำไมถึงไม่เจออะไรอย่างนี้คืออยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวกันนะคะ ของวันที่ 14 15 อันนี้คือสรุปให้ฟังของวันนี้ก่อนค่ะ งงไหม ให้อภัยแอดเถอะวันนี้ แอดพูดไม่รู้เรื่องก็ให้อภัยไปนะคะ ก็เต็มเต็มค่ะ ออก พระเอกกับพระรองมาค่ะ แต่ไม่เด้งนะคะ ก็มาดูกันนะคะ สรุปของวันที่ 14 กันยายน 65 ให้ไปที่ 76 นะคะ 7 ไม่ทำงานนะคะทุกคน แอดได้แค่วิ่งอันนี้ 7 ตัวเดียวแต่แอดสำหรับแอดถือว่าไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็มาดูกันนะคะ เจาะให้ไปที่ 74 73 77 64 63 66 94 93 99 นะคะ ก็เข้าไปนะคะ ก็ นอยพระเอกของเรานอยเฉพาะกิจนี่ตายตัวอยู่แล้วนะคะ ตามสูตรต้องเข้านะคะ แต่เสียดายเนาะ7ไม่มาด้วย แล้วก็นี่แอดก็ได้วิ่งแล้วก็ได้เจาะ เข้าบนล่างเลยค่ะ 3 ตัวแตกอีกค่ะทุกคนนี่แตก 3 ตัวนะคะ โอ้นอยนี้เป็นพระเอกแล้วค่ะนอยพิเศษ โอ้ย ดีใจค่ะ แล้วก็ เข้า4นอยค่ะทุกคน พระรองก็แอดก็มา อันนี้ก็ได้แต่ว่าแอดไปกันหลายตัวเกินทุกคนอันนี้สำหรับตัวแอดเองนะ กันทั้งตัวเก่ากันทั้งเบิ้ลกันทั้งอะไรตัวมีอะไร ก็เฉลี่ย4นอยแตก3ตัว1นอยนะคะ ก็คือบวกค่ะยังไงก็บวกอะ มาดูในตารางกันนะคะนี่ตาราง969ใช่ไหม นี่แล้วก็960ค่ะสำหรับตารางแอดว่าโอ้ก็โอเคอยู่นะคะเข้าเกือบทุกวันเลยตารางนะทุกคน ถ้าใครแบบจับเลขตารางเป็นก็ลองเอาไปเล่นนะคะนี่ตัวเจาะเข้าแอดก็ ดีใจแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็ลิ้นพันกันไปหน่อยนะคะ ไม่รู้จะดีใจหวยไหนแอดก็ได้หวยสามัคคีมาอีกทุกคน เอาละค่ะ ก็ถือว่าบวกแล้วค่ะ ใครที่ได้แล้วบวกก็เบาๆนะคะ ทุกคนหวยมีเข้ามีหลุด ดูอย่างหวยลาวดิวันนี้ออก โอ้ยใครจะคิดว่าจะออก2222เนาะ4 4 2 2 2ป๊าด คักคักคัก แอดได้วิ่ง22นั่นแหละแต่แอดได้วิ่งนั่นแหละค่ะ วิ่ง0 1 2ไปนะคะ ทั้งบนทั้งล่าง อุ้ย <laughs> ก็ได้ค่ะ นี่แหละ ลิ้นพันกันเพราะหวยลาวพัฒนานี่ค่ะ ถูกบนล่างมา2งวดแล้ว แสดงว่าสูตรโอเคนะคะ อันนี้ของฮานอยวันนี้นะ ก็มาดูฮานอยวันนี้เลย วันต่อไปเลย ใครถูกก็ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ก็ให้ฟรีนี่แหละค่ะ ผิดถูกก็ลองเอาไปพิจารณาดู ก็อย่าเป็นบ้าตามแอด ทุกอันก็ไม่ได้ได้ทุกคน แอดนี่บ้าได้เล่นหวย หวานกระจายเหมือนอะไรเนี่ย แต่ก็คืออยู่ในสูตรนี่แหละค่ะ แต่มันกันเยอะไปหน่อย แอดยังกันเบิ้ลทุกวันนะคะ มันก็เลยได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็เล่นไปเยอะก็ได้ค่ะ มาดูของวันที่ 15 นะคะ กันยายน 65 นะคะ วิ่งลูดให้ไปที่ 1 กับ 8 ค่ะ ฮานอย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ฮานอยของวันที่ 15 กันยายนนะคะ วิ่งลูดให้ไปที่ 1 กับ 8 ค่ะ จับคู่ 16 19 15 11 นะคะ 86 89 85 88 ใครที่เล่นแอดแนะนำให้วิ่งเอานะคะ ได้ชัวร์กว่าแล้วก็น้อยตัวกว่าลงทุนน้อยกว่าค่ะ วิ่งแค่18 บนล่างถ้ามาก็คือได้แล้วค่ะ ได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้นะทุกคน ถ้าได้แล้วก็พักนะคะ แนะนำให้หยุดนะคะ2ตัว 3 ตัวนะคะ ชอบอยู่แค่2หางนี้นะคะ วันนี้ วันที่ 15 ชอบอยู่แค่ 2 4 7 3 7 9 เพราะมันมาตรงกับ 247 นี่เลขรถพ่อยังไม่ออกนะคะ 379 นี่เลขบ้านเลขที่บ้านค่ะ อู้ให้คุณให้โชคมากเลยค่ะ ทุกคนเลขรถเลขบ้านมาหมดเลยค่ะ ก็สงสัยช่วงนี้ดวงขึ้นเนาะ ก็ขอให้ไปไทยด้วยนะคะ ช่วงนี้เลขรถเลขบ้านให้คุณค่ะทุกท่าน ก็ลองตามดูค่ะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ หรือว่ามามองไว้เป็นแนวทางก็ได้ค่ะ หวยมีทุกวันไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเล่นไปค่ะทุกคน แคปไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ ใครถนัดจดก็จดค่ะ ย้ำให้อีกรอบนะคะ ฮานอยของวันที่ 19 เอ้ย ขออภัยค่ะ 15 กันยายน 65 นะคะ วิ่งรูดให้ไปที่ 18 ค่ะ จับคู่ให้ไปที่ 16 19 15 11 86 89 85 88 ค่ะ ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูค่ะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ 3 ตัว 2 4 7 3 7 9 ชอบอยู่แค่ 2 ตัวนี้ค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ ตารางให้ไปที่ 047 ค่ะ แล้วก็ 269 ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ อุ้ย 222 หวยออกเอียงแล้วเนี่ย หวยลูกกลมๆหมุนได้ตวงก็ปาด คงสุดๆเลยนะทุกท่านเนาะ เอาแคปไว้ดูค่ะ แอดก็ตั้งไว้นี่แหละค่ะ ให้ครบ10 นาทีก็ฟังแอดบ่นไปค่ะทุกท่าน ทุกคนบอกว่าทำไมพูดมากจังนู่นนี่นั่นอาจจะเพราะว่าต้องทำคลิปให้ครบ10 นาทีค่ะ เวลาชั่วโมงมันจะไม่ได้ลดน้อยลงหรืออะไรนี่แหละแอดก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะ แอดก็ทำตามเขาทำนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ให้ไปก็ลองไปพิจารณาดูค่ะ แอดก็ลงให้นะคะ พระเอกของเรายังเป็นนอยเฉพาะกิจและนอย VIP เนาะ นอยเฉพาะกิจแล้วก็นอย VIP ค่ะ ย้ำนะคะ เฉพาะกิจและนอย VIP ค่ะ 2 หวยนี้ในสูตรต้องเข้าทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนหลุดนี่ก็โอ แย่เหมือนกัน ค่ะลองเอาไปพิจารณาค่ะ เขาอยากให้เข้าทุกวันนั่นแหละค่ะ จะได้รวยกันทุกวัน แอดพอมีทุนแอดก็ไปหมดแล้วค่ะ 18 เบิ้ล พรุ่งนี้แอดจะรูดเบิ้ลให้หมด ก็รูดทุกวันนั่นแหละค่ะ แอดว่ามันต้องมาทุกคน ความรู้สึกส่วนตัวนะ <laughs> อย่าเอาแอดเป็นหลักนะคะ เราต้องเล่นแบบมีสติเนาะ เล่นแอดไม่ได้ แอดเล่นเยอะค่ะ เวลาถูกก็ถูกเยอะ เวลาเจ็บก็เจ็บหนักเหมือนกันค่ะ เวลาเจ็บไม่มีใครรู้หรอก แต่ก็พอบวกทุกวันค่ะ แค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะ ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ เบาๆนะทุกคนเอ้ยมันถูกมาหลายวันแล้วดิเนี่ย ถูก4นอยติด วันนี้หรือเมื่อวานถูก4นอยติดหรือเปล่า แอดเล่นหลายหวยแอดก็จำไม่ได้ทุกคน ใครไปแค่18อะไม่กันหลายตัวเหมือนแอดก็กำไรชัวร์ค่ะ แอดก็อยากให้ลูกตัวเดียวแม่นๆนะแต่ว่ามันไม่ได้ ลูกนี้อาศัยเด้งเอาค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมค่ะมาติดตามแอดสัก100,000คนเลยนะทุกคนมาดูสักคลิปละ50,000คนอะไรอย่างนี้ <laughs> ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆโชคดีนะคะ